สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ พุทธอุทยานห้วยลูด พระพุทธบาทสี่รอยนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ค่ะ และต่อจากนี้ไปนะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาพบกับโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยเนชั่นที่ชื่อว่า รักป่าพัฒนาวัดนมัสการรอยพระพุทธบาทค่ะ สำหรับกิจกรรมในโครงการนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ผูกความเชื่อทางศาสนาของคนไทยไว้ด้วยกันทำให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยทำให้ทุกคนรู้สึกรักและหวงแหนผืนป่าของตนเองค่ะ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัว หาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรง ฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองคบแก้เซ็ง ใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหม
ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันกำลังอยู่กับท่านปลัดอาวุโสนะคะ สันตินฤมิตรค่ะ ค่ะในฐานะที่ท่านได้ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ท่านคิดว่าการบวชป่าเนี่ยจะช่วยให้ ลดปัญหาเกี่ยวกับการบุกรุกป่าหรือเปล่า
การบวชป่า เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่มาช่วยให้การตัดไม้ทำลายป่าลดลง ในป่าในชุมชนต่างๆก็พยายามที่จะบวชป่าเพื่อให้ต้นไม้คงอยู่ ต้นไม้ที่มีผ้าเหลืองอยู่มัดอยู่เนี่ย เป็นถือว่าการบวชป่าก็จะคงอยู่ ชาวบ้านทั่วไปจะไม่กล้าตัด นะครับชาวบ้านทั่วไปจะไม่กล้าตัด จากโครงการของนักศึกษาจากโครงการของต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ พัฒนาได้เยอะ คิดว่า ในอนาคตอันใกล้นี้จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ไม่ไกล นะที่ว่าเมื่อกี้ไกลๆไม่ใช่นะยังมีที่ทางลำบากที่กว่านี้มีเยอะ นะครับ ครับผม อนาคตไปใกล้คงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับ
ซึ่งตอนนี้เราไปพบกับคุณวรินทิพย์กันดีกว่า เขาก็ได้อยู่กับชาวบ้าน และนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมกัน เราไปฟังความรู้สึกของผู้เข้าร่วมกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องน้องโจโจ้กับน้องฝ้ายเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะแต่ ก็รู้สึกดีอะค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไงนะคะกับการได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกว่า ได้บุญนะคะในการบวชป่าครั้งนี้แล้วก็รู้สึกดีอะค่ะ
ค่ะ แล้วน้องโจโจ้ล่ะคะ
ก็เหนื่อยฮะแต่ก็ได้บุญก็โอเค
ค่ะงั้นขอบคุณน้องโจโจ้กับน้องฝ้ายมากนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องเท่เหนื่อยไหมคะ
ก็รู้สึกเหนื่อยครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ ได้มาทำกิจกรรมได้ทำบุญแล้วก็ได้รู้จักคนมากขึ้นครับ
อ๋อและอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้มีขึ้นอีกไหมคะ
ก็อยากมีให้เรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเบญจวรรณกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ส่งผลทำให้ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราไปพบกับท่านอธิการจากมหาวิทยาลัยเนชั่นกล่าวถึงโครงการนี้กันค่ะ
กิจกรรมอย่างนี้เนี่ยมหาลัยเนชั่นเนี่ย เป็น เป้าหมายในการที่จะส่งเสริม เพราะว่า เราเอง เวลาที่จะจบออกไป จะเป็นบัณฑิต ของเราพูดถึงเรื่อง เรียนกับมืออาชีพ เป้าหมายก็คือเราจะได้จบไปแล้ว แล้วก็คิดอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าอยู่ในอาชีพอะไร นั้นเราที่จะคิดได้เข้าใจได้กิจกรรมพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรา ออกไปดำรงตนและก็ทำงานในสังคมอย่างมีความสุขและก็ทำให้สังคมมีความสุขด้วยครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แต่ครั้งหน้าจะเกิดขึ้นที่ไหนต้องติดตามกันต่อไป ส่วนวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปช่วยเพื่อนๆบวชป่าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes.